วันนี้เรามาพบกับสโนว์และบ้านของสโนว์สโนว์ทำอะไรเนี่ย
บ้านกล่องกระดาษ
นี่ บ้านกล่องกระดาษป๊าป๊าก็ทำบ้านกล่องกระดาษให้นะ <laughs> เอาวัสดุเหลือใช้มาทำนะคะ เป็นกล่องทีวีบ้างกล่องอะไรเนี่ย สมาร์ทโฟนอะไรเนี่ย เป็นบ้านกล่องกระดาษแล้วเราก็เอามาทำให้เด็กเล่นกันได้ ไหนดูบ้านข้างในหน่อยครับ มีอะไรบ้าง แนะนำที มีอะไรบ้างครับ มีของเล่น มีของกิน มีพี่เมฆ พี่เมฆไม่ได้เปิดไฟหรอ
เอา
เปิดไฟพี่เมฆหน่อยค่ะ
เลย
โอ้โห มีพี่เมฆโคมไฟ แล้วก็มีขวดนมด้วยนะ ขวดนมนี่ขาดไม่ได้เลยเหรอ
ใช่
ทำไมอะโตแล้วนะ เบบียูไม่ใช่เหรอ
เออ
เป็นเบบียูเปล่า
ยู
เป็นเบบียูเหรอ
เอา
ไหนใครบอกไม่เป็นเบบีแล้วอะ แล้วก็มีหมอน มีผ้าห่ม อ้าว คนขาย หายไปไหนล่ะ
ดูนี่
<laughs> วันนี้เราจะมาเล่นเป็นร้านขายของกันนะคะ
เปิดร้านแล้วครับ
ไปร้านแล้วค่ะ อ้าว คุณแม่จะซื้อคุกกี้ซะหน่อยเนี่ยวันนี้ โอ้ มีขายไหมคะ โอ้โห
นี่ครับ
กี่บาทครับเนี่ย
100 บาท
ฮะ
100 บาท
100เลยเหรอ 100ก็100อ่ะ โอเค เป็นอะไรอ่ะ เป็นอะไรอ่ะ <laughs> โอเค เราก็ลองสาธิต โอ้ย คุณแม่อยากได้ของเล่นนะ มีขายไหมในร้านเนี้ย โอเค กี่บาทครับ
100 บาท
100 บาทไหม
เอ้ย 200 บาท
อ๋อ 200เลยเหรอ โอ้โห อ่ะ 200ก็200 โอเค วันนี้บ๊ายบาย จบการรีวิวบ้านกล่องของสโนว์ก่อนนะ
จะเอา
เอาอะไร บ๊ายบาย จบการรีวิวบ้านกล่องของสโนว์ก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะ
บ๊ายบาย
ขอบคุณที่กดติดตามและกดไลค์นะคะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ อย่าลืมติดตามนะคะ ขอบคุณนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย